วันนี้ครับ วันนี้วันที่ 18 วันนี้วันที่ 18 กรกฎาคม ก็ น้ำเต็มคลองฮะเนี่ยน้ำเต็มคลองเลย วันนี้ก็มีการเกี่ยวข้าวฮะ ก็ฟ้าก็ ไม่ใช่ว่าฟ้าสว่างนะฮะฟ้าเพิ่งเปิดได้สักประมาณ15 นาทีฮะ เสี่ยงเนาะวันนี้เสี่ยง เกี่ยวข้าวฮะ ถ้าเราไม่ดูดข้าว กลัวว่าพรุ่งนี้ก็จะฟ้าปิด นี่กล้วยเพิ่งเปิด เพิ่งปลูกกล้วยได้นะฮะนี่กล้วยฮะ แล้วก็นี่ฮะ ฝั่งนู้นก็เป็นกระสอบฮะ เตรียมจะปลูก เพราะว่าจะปลูกผักปลูกผัก อันนี้ก็เป็น ทาวน์เฮาส์ของผมเองนะฮะ <laughs> ทาวน์เฮาส์ <laughs> ทาวน์เฮาส์ farmer ฮะอันนี้ก็เป็นต้นกล้วยฮะ นี่ก็คือถั่ว อัญชัน ดอกอัญชันฮะ ก็เจริญเติบโตดีครับ มีผักหวานบ้านต้นมะพร้าว เตรียมปลูกแล้วก็ข้าวโพดหวาน ปลูกเอาไว้รับประทานไว้กิน นี่ก็จะเป็นโมบายไล่กา <laughs> เวลาลมพัดมันก็ดังก้องแก้งก้องแก้ง เอาไว้ ตรวจสอบสภาพ ความแรงของลม ข้าวที่เกี่ยวขายนี่ รวงจะเป็นสีเหลืองนะสีเหลืองทองนะครับ แต่ว่า ต้น ยังเขียวอยู่ใบยังเขียวอยู่ เพราะว่าทุกวันนี้ ขายข้าวเอาน้ำหนัก เพราะฉะนั้นเมื่อเราทำนาขายข้าวเอาน้ำหนัก เหลืองหลัว เม็ดสีเหลือง แบบนี้ก็ ดูดขายต้องรีบดูดได้ ถ้าดูดขายได้ก็รีบดูดขายได้เลยนะ นี่คือสภาพเลน สภาพนา ซึ่งน้ำยังมีอยู่ค่อนข้างเยอะน้ำเยอะ นี่ครับ เลอะ เลอะเลอะเลอะเละเทะ เป็นเลนเลยครับเนี่ย ดูตอซังข้าวยังเขียวอยู่เลยครับเนี่ย แต่เราต้องรีบ รีบดูดช่วงนี้นะ เพราะว่าฟ้าเนี่ยฟ้ามืด ฟ้ามืดมากเลย ฟ้ามืดฟ้ามืดฟ้ามัว ก่อนหน้านี้มีปลานะครับ มีลูกปลาหมอ ลูกปลา ปลาดุกลูกปลาช่อน ซึ่ง วันนั้น รู้สึกว่าเขาจะมาสูบน้ำไม่ทันฮะหลังจาก ก่อนหน้านี้ประมาณ อาทิตย์กว่าๆผมก็มาช้อนลูกปลาใส่กระป๋อง ช้อนใส่ช้อนใส่ช้อนใส่เสร็จแล้วผมก็เอากลับไปปล่อยในคลอง <laughs> เอาไปปล่อยในคลอง <laughs> เพราะว่าปลายังโตไม่เต็มที่เพราะนี่คือ ข้าว ข้าว90วัน ข้าว90วันก็ ปลูกและดำตั้งแต่วันที่11 เมษาครับแล้วก็มาเกี่ยวเอา18 กรกฎาคม อันนี้ชุดแรกนะฮะชุดแรก รถยังอยู่นู้นอยู่ฮะ รถจะไม่ออกมาฮะรถยัง ขนถ่ายกันอยู่ทางนู้นอะ เราต้องชิงลงมือดูดข้าวก่อนที่จะฝนจะมา พอตกเย็นฝนก็จะมาทุกๆเย็นฮะช่วงนี้ มาแล้วครับ อุ้มนี้อุ้มที่3ได้ไป2อุ้มแล้วครับ เขาลังมาทางนี้รถ น้ำค่อนข้างเยอะครับวันนี้ เพราะว่า น้ำในบึงยันแล้วนะครับ น้ำในบึงยันคลองแล้ว เพราะว่า ระบายน้ำลงคลอง คลองก็ไหลลงบึงไม่ได้ครับเพราะว่าน้ำในบึงเริ่มจะ เต็ม เริ่มจะอืดเริ่มจะไหลช้า แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ